ใส่เนื้อเลย มองแน่นๆ แก้วนี้ 40 แก้วนั้น 17 57 บาทค่ะ นี่นะคะ เอาอะไรกันครับ ชาเย็นไซส์ไหนดีคะ เล็กกลางใหญ่ แก้วพีระมิดก็ 20 บาทเท่าเดิมนะ แก้วเดียวไหมวันนี้ เป็นชาเขียวกลางหนึ่ง ชาเขียวเล็กหนึ่งใช่ไหม ได้ค่ะ
อะไรดีลูก อันนั้น 10 บาทสองอัน ใส่ถุงไหมลูก ไม่ต้องใส่นะ 10 บาทครับ 10 บาททั้งหมดสองอัน อันละ 5 บาทครับ
เติมวิป
น้ำอะไรไหม เลือกก่อน หมด เขียวสิ
เติมให้น้ององศาด้วย พี่ คนไหน
ขยับขึ้น คนนั้นเหรอ พูดดิ
อันนี้ 40 อันนั้น 30 อันนั้น 10 บาท เป็นทั้งหมด 45 บาทค่ะ
ครับ
แล้วก็มีค่าน้ำ น้ำเท่าไหร่
น้ำ 5 บาท
น้ำ 5 บาท
45 บาทนะ